สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับน้องลาคือเก่าเนาะมื้อนี้น้องลาสิไปเยี่ยมยามแม่เฒ่าลาเนาะผู้ที่ได้เสียลูกสาวไปหั้นแหละมื้อนี้น้องลาสิไปเยี่ยมยามเบิ่งเพิ่นเนาะว่าชีวิตเป็นอยู่ของเพิ่นน่ะเป็นแนวใดเนาะน้องลาสิไปเบิ่งการอยู่การกินของเพิ่นว่ามันเป็นแนวใดแล้ว ลูกสาวเพิ่นก็ได้เสียไปประมาณสองอาทิตย์แล้วยังน้องลาก็ยังบ่ทันไปเยี่ยมไปยามเลยมื้อนี้น้องลาสิไปเยี่ยมเลยเดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันเลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็น้องลาได้มาฮอดบ้านนาแล้วเนาะท่านผู้ชม ระหว่างทางมาน้องลาก็บ่ได้ถ่ายเนาะ มาผู้เดียวเนาะทีมงานก็ไปเฮียนเบิด ส่วนน้องลาบ่ได้เฮียนก็สู้ต่อไปเนาะบุกคนเดียวเลยวันนี้ วันนี้ก็มีนมกับขนมเนาะน้องลาสิได้ซื้อไปตอนแม่เฒ่าลาเพิ่น แล้วก็ลูกสาวเพิ่นยังอีกผู้หนึงเนาะลูกสาวเพิ่น มื้อนี้ขายเลขเนาะน้องลาขายเลขกันเลยถือว่ามาขายเลขก็ได้แวะมาหาเราก่อน ไปถามเลขเราเลยงวดวันที่หนึ่งท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาหอดงานของเพิ่นแล้วเนาะท่านผู้ชม สบายดี มายามมานี่เป็นไดอยู่ดีไม่แห้งเหรอ
หาชื่อปนินชื่อปนินมาข้าวแกง
อ่าอะ
เอาไปหาไปเผากินเลยเลยนะ
นมเอามาต้อน สาว
เอาไปไปแก่นี่มาข้าวอ้วนมากินน้ำเดียว
เออเราจะเอาไป
แดงได้กินน้ำ
เป็นไดอยู่ดีไม่แห้งเหรอไม่ได้ขายเหรอ
บ่ไปซื้อยาขอยากินแล้วเจ้า
เออเป็นไข้หวัด
ถ่ายบ่ตั้งแต่ถ่ายที่เขา
เออเจ็บท้องเนาะ
ที่เขาบ่อยู่ท้องกินเลย
เออขอยก็คือเดียวนะเจ็บท้องเดี๋ยวนี้นะ
กินแล้วห้อนท้องกินแล้วห้อนท้อง ไปเอายาน้ำแพทย์นะมากินเลย
อืม หาไข้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้
มันนี่ใช้ให้อยู่หมดยาก็
อืม
สองก้อนกันว่าว่าจะชื่อจะกินยาน่ะ เจ็ดก้อนหมด
เออยาแบคบาลิน
อันเจ็ดก้อนหมดฉี่แล้วยังซ้ำ
อ่า
มันกินยาบำรุง
เรียกขนมก็มีได้ มื้อนี้ผมมีเงินซื้อซื้อแต่นมนมแพ็คหนึ่งกับขนมสามถุงมื้อนี้ บ่มีเงินซื้อมาต้อนก็เลยซื้อซำนี้ล่ะ
ชื่อนี่บ่หลัง
ซื้อแล้ว
แล้วนี่กา
ย่างอยู่หรอ
บ่หมดแล้ว
เออฉะนั้นมาลง
ชื่อ ซื้อเพราะว่ากินในยังก็ย่านแต่พิษอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อเจ้ากินผู้เดียว มันบ่เป็นเพียงกินแล้วมาหามันมีแฮง
กัน กินเนี่ย กินก็ย่านแต่พิษนี่เองกัน
บ่ได้เจ็บท้องว่าซะ ลาวนะ
บ่บ่ได้เจ็บมันให้ เวลามันถ่ายมัน มันคือว่ามันลุกไปถ่ายถ่ายไปจำบอลมันยาก มันคือเฮาถ่ายมุดโฉมุดเฉือเลยนะ
อืม กินข้าวกับเพียงมานี่
นี่ชื่อปนินเก้าพัน
อืม
เอาหนางมากิน
บ่ข้อยได้กินอยู่เอาไว้เจ้ากินซะ
เช้านี้กันว่าจะไปง่อยอาหารปลาชิวน้ำแม่โจน ว่าออกประแดงไปหลอกบางน้ำพุ่นไปกินบ่พอดีกับปนินลงมาที่ผู้ดิเอาหาเพื่อนไปจะก่อนคนมา
เออแล้วจะเอาให้ก็ได้
ขึ้นมาพี่นาย ขึ้นมาพี่มารวมเจ้พี่
<laughs>
รวมนี่ก็รวมนะ
เนี่ยไปสร้างน้ำหมอนะ
นี่ไม่ต้ม
เออ น้ำไม่ต้ม
นั่นแหละแกงปลาอย่างนั้นไหม
ตอนนี้แกงปลาโอ้อาหารดีแท้มื้อนี้ สิบ่ออกเลขปลาวะ แกงปลาใส่หน่อไม้ นี่ก็เป็นระหว่างซ่านทั้งหลัง
ได้ได้แล้วเขาหายมาได้ บอกไปที่
มีปีกปลานิลอยู่เฮิงขามื้อนี้
เออเปลี่ยนไป
อาหารดี
ตอนกับพวกอีแก้วนี่ค่ะ
เขาเจ้าให้ที่ดอกหอยซื้อเอา
ชื่ออะไรเช้าพัน
ซื้อเอาสามพัน
ก็สิบห้าเท่าเช้า
เช้าเลยตัวเช้ายังตัวนั้นน่ะสิบสิบเก้า
โล ไม่เช่น โลสิบห้าดีกว่า
จ้า
ปลาน่ะสองโลเหรอ
โลปลายผลว่า ปลาน่ะโลปลาย
มื้อนี้ก็เบิ่งลาวกับหน้าชื่นตาบานอยู่มื้อนี้ก็
ชื่อแน่
กันก็เดียวว่ามีบ่เห็นหอบเครื่องหอบของ
บ่มีลูก
มื้อนี้เลขออกได้บอกเลขแหน่ หัวเลขมื้อนั้นข้อยยังถูก มื้อนี้เจ้าก็บอกถูกอีกแหละถูกแล้วข้อยก็ได้ซื้อนมมาให้เจ้า
แล้วคนท่อคนพันแล้วของดีเรื่อง
มันมื้อแลงมันออก
แรงที่มันออก
<laughs> อ่ามื้อแลงมันออก
เขา
แม่
บ่บอกเลขลาวก็บอกเลขไทยก็ได้ วันที่สิบหกนี่เลขไทย ลองว่าให้เพิ่นฟังมึงเนาะ บางทีบอกเพิ่นถูกเลขแล้วเพิ่น
ก็ชูเฮากันไอ้ปลา
เพิ่นมีขนมมาต้อนได้
การบ่กิน
เอาเอากินเดียวเลยเพิ่นเอามา
อ้าวงวดวันที่หนึ่งนี่ออกเลขเพียงบอกมึงเนาะบางทีเพิ่น
เอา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 
บางทีมันมีขนมมาต้อนได้เพิ่นถูกเลข
ยังก็ได้แล้วเห็นถึกเลย
บอกเป็นตัวสัตว์เลย ว่าเบิ่งเนาะ
จ้า โอ้โหแบบนั้นนะคู่นะฮะ
กันมือมาตายน่ะสิชื่อเลขแมวบ้านบ่ถือถือเลขแมวป่า บ่ได้ทั้งช่องเอาทั้งช่องของเป็น
เออ
อืม
เลย
มืออัน
นี่ยังติดหนีหมู
<laughs> มืออันลูกอันสาวเพิ่นเสียเนาะท่านผู้ชมออกเลขแมวป่าแล้วก็ครบเจ็ดมื้อเพิ่นเอิ้นเอิ้นผีมาก็ออกเลขแมวป่าอีกเนาะท่านผู้ชมถ้าเบิ่งถ้ารุ่นบัดมื้อแจกเนาะว่าสิออกเลขหยังอีก
นั่นไปเอาแม่บ้านเบ้อ แม่บ่ฮู้และเอื้อ
ท่านผู้ชมมื้อนี้แม่เฒ่าลาสิซื้อเลขซอยเนาะ
หัวคนไปชื่อ
ถ้าเบิ่งเพิ่นสิซื้อเลขเพียง
อายดีดี
เอาเลขเพียงมื้อนี้ จะซื้อเลขเพียง
อายดี
คือเลขนี้ก็บอกมันแหละบอกประเทศนั้นมันจะเป็นจุด
ไปซื้อนะใช่ไหม
ถือตัวสัตว์เพียงเบิ่งหอตำรา
เบิ่งเราออกมา
โตมันเจ้านะดาวไปซื้อ
อืม เอาตำราเอาให้เบิ่ง อืม
เอาไว้ อายดินมาซื้อเนาะ
เบิ่งชัดมันตัวเราตัวกะแน่นอนเลยเอาโลก
จะเลือกเอาจะได้สัตว์ตัวใด
ขับช่องก็มีขับสามก็มี
ตัวละพัน
วันนี้เป็นวันที่สิบสองเดือนเก้าปีสองพันสิบสอง
นี่เป็ด เป็ดของหาง
เอาโตเท่าได
พันหนึ่ง
โตพันกีบ มื้อนี้ซื้อเลขนำอีกเนาะท่านผู้ชมไปซื้อนำ
ทำยังบ่มั่นใจ
เลขห่านกับกระเบื้อเนาะมื้อนี้
อยู่
ร้านเมื่อก็เด้อมื้อนี้
เออ
อยู่ดีมีแห้งได้
เออมา
เออ
อย่าเจ็บอย่าไข้อยู่ดีมีแห้ง
ได้แล้วมาส่งให้นายได้เลย
อะนะ
บ่บอกมันก็ไม่ชงถือแหละบ่ถือเลยมันบ่ชงแล้วมันถือ
<laughs> มื้อนี้น้องลาสิได้เลาะบ้านเนาะท่านผู้ชม ว้าเป็ด ลายแท้ อุ้ยหน่อยๆอยู่ ทั้งเป็ดทั้งไก่ เดี๋ยวน้องลาสิไปเลาะทางโซนนี่เนาะท่านผู้ชม นี่หมาดำอุ้ยเห่าอีก มาจวบแต่คนซานมานี่ อันนี้ซานสวิง เห็นจะวิ่งหน่อยเหรอเพ็นเหาะมันคือหอมแท้
เฮ็ดได้คนจะหลงมันเลยเห็นนั่น
เออ
เฮ็ดได้คนมันจะหลง
อารมณ์ดีฟังเพลงอยู่ <laughs> ฟังฟังเพลงซานสวิง อุ้ย
เดี๋ยวรับกล้องใช่ไหม
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ผ้า
<laughs> ซานเมื่อกี้นี่เนาะออกมามันจะเป็นแบบนี้ใส่คาดแล้ว มันจะเป็นสวิงแบบนี้ ปะเมื่อยสอนให้เบิ่งแน่ สอนสวิงให้เบิ่งแน่นี่ ให้เด้อ
สอนเอาไปสอนระบบเอามา
อ่ะสอนนบกก็ได้บ่เป็นเพียง อ่าอันนี้สอนนี่
มันไม่อายมันก็ไปสอนปลานี่
<laughs> สอนสวิงเอาปลานี่
สอนปลาบกนี่มันนี่ มาลูกก็มาเลย
อ่ะบอลนี่เจ้านี่ไปสอนนี่
อันนี้เอาไปสอนเลย
อ่ะสอนให้คอยเบิ่งแน่เด้อ
ไปสอนเลย
ไปไว้
ไปที่ได้ที่ไปเฉย
ไปสอนทูน่ะไปเลย
สอนเบิ่งดู
ลุกก็สอน สอนที่ได้มันจะล่อมันก็บินเขาใช่ไหม
<laughs> จะรอวินเขา
อันนั้นไปสอนนี่ เอาดิทะลุงสอนนี่
ถ้าเรื่องสอนให้เบิ่งแน่
อันนี้ สอนสอนสอนใส่ปลานี่
เออ เออ
สอนสอนในรวยบึงนั่น
<laughs>
มันได้เฉย
แต่บ่เป็น <laughs> ทั้งนี้ก็มาเท่านั้นเราเท่านั้น
ก็
คนดุอันนี้ก็ดี
สอนไม่ได้
<laughs>
เอาปลาเปาะ เพราะเขานะ สอนอีก
เราเห็นแค่นี้ เราสันของ
ได้เลย
ปลาก็
ปลาของ
ต้นปลาข้อ
ว่าจัดง่ายไปเอาขนม
เออ
ที่ได้ของเจ้าลายๆมัน
ก็ก็จะเส้นเฮือนพุ่นแหล้ว
เอามาเบิ่งนั่นน่ะ จากตอกซานของเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่มันแล้วแล้ว ป้า อีสมกู้เหรอ มากู้ เมื่อก่อนนั้นน้องลาลงคลิปมันก็มามากู้ตัวนี้แหล้วเนาะมากิน มากินส้มนี่จำแจ่ว สิได้ของ ของอยู่ใน มันสิเห็นหูอยู่บ่เนาะมืดตึบอยู่ ใช่ใต้เบิ่งโนดอกไผ่ มันบ่เห็นบรรดาท่านผู้ชมเอ้ยนี่ สับลาบอยู่นี่ มีแต่หน่วยงามๆนี่ เห็ดขายเนาะโอ้ย <laughs> เตะหมอ หน่วยสิบ หน่วยสิบปลายพันขึ้นไปหน่วยเศร้า โอ้ยแมงมันโตกินสมก่อนหวานอืมเปลือกมันผสมสมแห้งที่เลาะบ้านแล้วแล้วก็มาขึ้นเฮือนลุงเนาะอันนี้ก็เป็นเฮือนของแม่บ่อนเกิดของแม่ไปเยี่ยมเพิ่นบ่สบายไปเยี่ยมเพิ่นก่อนเป็นได้แล้วลุง
อืม
บ่ได้ขายเขามานี่
เออมื้อนี้ใครคืนนี้
ไข่แน่
อืมคืนนี้เป็นไข่กันว่าเป็นน้ำน้ำสุด
กินละข้าวมานี่
เออสองเทื่อกินแล้วเขา
เออ
สองเทื่อที่จานนี้กินเท่านั้นกูมือกินไม่ได้ไอ้มันนี่หุงเขากินกินได้
เออ
มันยำไม่ได้
นี่ก็เป็นลุงเนาะอ้ายของแม่น้องลานี่แหละ เป็นอ้ายกก
นอนอยู่ไปครับ
อืมลุกย่างได้แหละ
ได้ยุ่นอย่างเงินลงตะล่างเขาบ่
ลงตารางบ่ได้
เขาบ่ลงเขายันล้ม
เออ หลังจากที่น้องลาไปยามแม่เฒ่าลาเนาะ แล้วก็ได้เลาะบ้านจนทั่วเนาะ วันนี้ก็น้องลาก็สิจบคลิปไปส่ำนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้น้องลาเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเนาะท่านผู้ชมขอขอบใจ บ๊ายบาย